โอ้โหดูครับพี่น้องครับ แต่ละรวง โอ้โหดูครับ เนี่ยครับ ดูเลยครับพี่น้องครับ โอ้โห พี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับ พาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าว ของเสี่ยรัตนะครับ ที่ไพรัต คลังอำเภอ บางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี่คือข้าวจัสมินเบอร์ 20ครับพี่น้องครับ โอ้ออกรวงสวยงามมาก นี่ครับรวง ดูครับ ตาสะออนครับ ดูสิครับเนี่ย ปึ๊ดเลยครับ อย่างงามเลย โอ้โห ออกเป็นซ้อนๆเป็นชั้นๆเลย โอ้ยเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องครับ เป็นตาสะออนหลาย เนี่ย ดูครับ มีทุกที่เลยเหมือนกันหมดเลยครับ โอ้โหกำไรแน่งานนี้ครับ โอ้โหฝนมาแล้วครับ กลับก่อน ดูรวงนี้ครับพี่น้องครับ โอ้รวงเดียวนี่มันเท่าไหร่เนี่ย มันมีกี่ละแงะกี่เม็ดเนี่ย อย่างยาวเลย โอ้โหนี่ครับ แต่ละรวงนี่ โอ้โหพี่น้องเอ๋ย เต็มไปหมดครับ ผลงานนะครับของ เทนเดอร์นะครับสามเกลอนะครับ ตัวแรกก็คือเทนเดอร์ครับพี่น้องครับเทนเดอร์นะครับสารย่อยสลายฟางข้าว เทนเดอร์นะครับใช้ในการหมักฟางย่อยสลายฟางย่อยเม็ดข้าวดีดข้าวเด้ง นะครับ แล้วก็ตามไปด้วยกิ่งทองนะครับกิ่งทอง นาโนเอนไซม์นะครับนี่คือกิ่งทองครับกิ่งทองนาโนเอนไซม์ นี่คือผลงานครับ ฉีดพ่นอาหารทางใบนะครับแล้วก็ ใช้นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือใบหยกครับพี่น้องใบหยกครับนี่คือ แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกนะครับปรับสภาพดินทำให้ดินร่วนซุยนะครับ มีแร่ธาตุอาหารมากมายนะครับทำให้ข้าวออกรวงสวยงามครับพี่น้องครับโอ้นี่ครับรวงครับ เป็นไปได้ยังไงครับรวงจะงามขนาดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยดูครับพี่น้องครับ ไปดูครับแต่ละพื้นที่เลยครับโอ้โหสุดลูกหูลูกตาครับอันนี้80 ไร่นะครับ ใช้สามเกลือนะครับทำให้ รวงข้าวนะครับ โอ้โหดูครับพี่น้องครับ รวงข้าวอะไรจะสวยงามขนาดนี้ครับนี่ครับ ดูครับ สวยงามมากครับพี่น้องครับ นี่ครับ ออกรวงสวยงามมากครับพี่น้องครับ ดูครับโอ้โหนะครับ นี่มาถ่ายตอนเย็นนะครับฝนกำลังจะตกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมกลับหน้ากล้องให้ดูครับพี่น้องครับ ลมแรงครับ ฝนกำลังจะมาครับ ต้องรีบถ่ายก่อน